ขอคเาื่นกันทีนเิมส้คไจานชมไช่พักก่อนเด้จานชมชเด้อเจ้าทางอาจารยผู้คงนเชาวก่อนเด้อแนชมชอยู่ทีก่อน แม่เจ้าเจ้าเอิ้นมาเด้อพระเนื่องเจ้านำโดดทางนั้นเด้อเอาได้เอาบัเดดทานเด้อบางหอดจอดถึงแขกผู้มีเกียรติแขกบัดซึ่งเป็นน้าจันชุบไชจันชุชายโดยที่คนเด้อเครื่องเด้อเจ้าเด้อได้บางหอดจอดถึงตอนนี้ได้เวลาอาหาวเันอาหารเผาเด้อจันชุบไชเผาวก่รไม่ได้เปิดเพลงเชิญแขกเข้าบอกทางนั่นก่อนเป็นน้าจันทางอาจาจันชุบไชอย่างนี้เดี๋ยวบอโดยพี่น้องแดงล้านสาว อาตจวพ่อคนเดอแล้วคอนี่เจ้าจังหวะเอออาในนั้นแล้วทางจชุ่ช่ายรับควารเรแนวใดดงเล่ความถึงต่ออาวลาาอยเฮียพันจโลทั้งนั้นนะะเราพันันนอมันอยู่นนาใกล้เป็นกูเปอเมียไหยพ้าใบหางใยหางกรท้อเด้อแ้กพี่น้องก็เลยกินด้อาตั้งใจเด้อตอนนี้มาคนโมเร้าพีน้องนี่ป้าจังลูกป้าลามเนมาทำ เออไปดบปลาลุงดูดิดิบปลาดุงม่ดูร้านร้านจ้าร้านจายฟาลามนทำแบบนี้เออไปดีปลาลุงกินยังไม่กินปุ่นปะไป่ปุ่นซีก็มีคนหอมกำลังมาเลยะทางใต้แล้วเนาะเข้าขาไปเียอาชาด้ยตเฮานากีประมาณชาาา không buồn ท่านครูบ่าวสาวเลยครับนุวยอวยใจให้เพื่อนคือปูกนากับดากี่ปุณณีเอ่อวันนุวยอวยใจให้เพื่อนว่าให้เป็นพวกแก้วเบียดทีผัวจีเบียดแถวผัวหักเบียดแพงมาสั่นเออจ้เท่าที่ว่าจะไม่ยอดทองก็บอกยอดเพชรมาสั่นเออไอผัวเุณณีเคยมีตำนาน่ง่ปู่แต่ยาฮาว่ากูมึงยังได้ว่ามีเจ้าเก่าเลยคอยเสมอเท่าชวนทีวังเอาแบบท่านเด้อเอาแฉบแฉบกันเด้อแกู่่มีเกียรติตั้งหลายถัดชายเลยถัดหญิงมาสั่นนี่เอ่อเอา บรรากแขกมาฮอตตอนนี้ก็ได้เปิดเทศกาด้วยสันให้ในบรรดาท่านไในข่าวว่าส่งบัตรเซิร์ ก็บอกหยอดเพชรผลแล้วแลีวกัระดาทานบอัวเาาเพื่อปากกันเนาะหาประทานอาหารแล้วก็อยู่อบอุ่นให้แก่ครูปเปาสันาระดาทาน,านก็จะได้เห็นอีกอย่งอางหนึน่ง เห็นว่าความหักระหว่างชายยิงยิงชายก่อหักสําใดหักทุกอกทุกใจเลยก็เลยกล่าแสดงความหักให้รระาทานได้เห็นว่าสันเนาะอาจเป็นเกียรติให้แก่ศิลิมงคลในงานสังกอบกอบใอาจจะสั้นประทานได้แขกได้เห็นเลยบออชมครูบบสาวสาวให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวพ่นเก่าแสดงความหักว่าไพ่จะหักกันทัไดและเอาทางภายใช้รอบแก้มกอนเด้อเด้อไยสนับเด้อหนึ่ง หักขาวเอาโจสาวคือพุน่าดากี่ไหลล้างไปอ่าบรรยากานที่จุกจิกเนี่ยพี่น้อง សិរ <s> សាបាត់ดาวផ្កាគិតបានអភ័យទោសម្ចាស់ដៃសងសុំនឹកនឹកតបផងខွန်ព្រោះតែមួយដាវមានីនេះអ្នកអូសៀវចុះមកចាស់នៅកៀវបន្តានាខ្ញុំជឿពងៀមជាសិលឱកាសពីនេះទៅបាក់កាជឿចិត្តនៅលើលោកសប្បាយតែលាទេបបាទអរគុណបាទ แต่ตอนนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้วไปเป็นปวดยิบยิบแล้วเอแล้วขอควรสุขสันต์เป็นอย่างพิ่มาทิ่มไปอาใครให้กันดวงใจสองทงยิบยันต่อคับขวัญบัวเดียวมีเดียว สาวสาวเพิ่นปูน่าตะกี้แกเปิดเป็นกระทบะเลิดเป็นทางการให้แขกได้เห็นว่าสันเออสมเพิ่นเป็นพวกรีบเบียดติดพวจบเบียดแซวพวหักเบียดแพงเออก็ให้เป็นทางการกันแล้วพี่น้องโดยบ่าวสาวมันเป็นหลบแกกับบเสิร์ฟทั้งคู่บ่าวสาวเพิ่อนน้องได้เป็นเกียรติจากทั้งการอะไรเลย่าอะไรมากคือแกกอะไรเลยบรรดาแขกคุณพีเกียรติวัดสันน้อง โอเคต่อไปดี่ก็จะเป็เกตังเกตังทันบุรีมาจากอันอยซันนาะจทางอื่นยี่เดินทางี่ไปบ้านในแเลยครับไจากอัะวังน้อยกันการฆ่าพวกฆ่าใครอ่ชทีบได้มวลบได้เมาหรอกวันนี้ เออ่าดเขาด้วยเอ้ทางไปไกล้สอที่สามนี่กดรกระถางชีดาอดดมพวก้าซือเบ่เป็นบอลาพ่ดกันเปล่ันไม่จนนาถือว่าใค่ใลควายน่อยเกอดที่ตรงกราบเอาไปขายราคาเปลี่ยนกันเองเวลาพี่เราันาอาจารย์ทีสีได้เก่รทานพานเอ่กะสิเมนมาจากอัพวัง